เครื่องของ XCMG อะครับเป็นเครื่องที่ดีเกียร์ก็ดี ตอนนี้ผมใช้อยู่ เจ็ด คันครับ ตอนแรกก็คิดว่าเออซื้อใช้สัก สาม ปี ห้า ปีแล้วก็เปลี่ยนใหม่ พอใช้ไปก็นี่จะ สิบ ปีแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลยครับ ผมผมชื่อนายทวิตล้อบุญผลครับ เป็น รุ่นลูกครับของบริษัทล้อบุญผลไลท์มิลครับ ก็ตอนนี้ผมใช้อยู่ เจ็ด คันครับรถรถตัก เจ็ด คัน ก็ประสบการณ์ในการใช้มา สิบ ปีครับ ก็รู้สึก เครื่องเครื่องที่เป็นของ XCMG ครับก็เป็นเครื่องที่ดีเกียร์ก็ดี แล้วก็ใช้งานผมก็ใช้งานค่อนข้างหนัก ทั้งหมด เจ็ด คันก็ ยังไม่มีปัญหาที่เสียเลยครับผมตอนแรกก็คิดว่าเออซื้อใช้สักสามปีห้าปีแล้วก็เปลี่ยนใหม่ เพราะราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยครับ ก็พอใช้ไปก็นี่จะสิบปีแล้ว ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลยครับ ก็ถือว่าเป็นรถตักที่ดีมีคุณภาพครับ ก็ส่งมาคุณภาพดี ฝีมือช่างของ OCR ก็ก็ดีมาถึงก็แก้ปัญหาวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็ซ่อมแล้วก็จบ เรียบร้อยก็เราก็สามารถใช้งานได้รถตักได้ทันท่วงทีครับ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วครับ